10 บาทจ้า
จ้า อันนี้แมงจีนูน ถุงจักบาทครับนี่ ถุงละ50โอ้ ไข่มดแดงเลยครับอันนี้
หมูแดงกองละ100
ไข่มดแดงกล่องละ100
10 บาทจ้า
อ๋อเท่าจักบาทครับนี่
20 บาทจ้า
เท่า20 บาท โอ้อุดมสมบูรณ์เนาะ อาหารเพื่อนบ้าน บรรยากาศตอนเช้าๆ โอ้เนี่ยบักหอย บักหอยจูบ น้องครับ โอ้ ช่วงนี้คนยังบ่ทันกลับครับช่วงสงกรานต์ยังบ่ทันกลับเข้าไปทำงาน คนก็หลายแน่ช่วงนี้ครับ
อันนี้ก็จะเอาอันนี้ก็จะเอา
โอ้บรรยากาศพี่น้องมาจับจ่ายใช้สอย คนก็หลายหลาย
เอารถข้างหลังติด
ขายหมูอีกน้อยนางมาไปหน่อยหำมา
อันนี้มันอีหยังนะครับนี่
อันนี้เป็นมะขามแขกท้องผูกท้องอันนั้นนะ
มะขามแขก
จ้าแบบว่าเขาทายยากท้องเขาผูกง่ายนะต้มกินต้มกินจ้า
ต้มกินส้มกิน แล้วจังซี่นะครับเป็นอย่างนอนี่
อันนี้เป็นหัวยาหลงค่ะ หัวยาหลง
หัวยาหลง
ลูกค่ะ
โอ้ สมุนไพรหลายเนาะ
สมุนไพรค่ะล่ะค่ะ ยาเจ้านาย <laughs> ก็ได้ขายหยังดอกจ้ายายขายแต่สมุนไพร
สมุนไพร
ยายบ่ได้ขายอันอื่นเครื่องปลาเครื่องหยังยายบ่ได้เฮ็ด ยายจะขายอันนี้บ่ได้ผิดเลยเนาะ
ค่ะ
บ่แลกเงินบ่เฮ้ย
โอ้นี่บักม่วง บักม่วงแก้ว
หัวพอโลหรอแม่
มันจะกินหมด
บักม่วงแก้วโลจักบาทน้อนี่ โลละ 40 บาท โอ้ งามๆ ทั้งนั้นเลยพี่น้อง ม่วงแก้วบ้านๆ นะ หายากแล้ว
เออ หวานก็หวาน แซ่บก็แซ่บ เดี๋ยวกินบ้าง
ปาด ปลาตองบ่นอนี่
ปลาตองแท้แน่นอน
ตองแท้แน่นอน
ตองแท้แน่นอน แต่ว่าไม่ได้ฟักมา แต่เอากินมา บางคนเพิ่นก็มักให้ฟักมา